สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง วิโรจน์ ลักขณาอดิศรขอผู้สนับสนุนก้าวไกลให้เกียรติเพื่อไทยมั่นใจไม่ตั้งรัฐบาลแข่งย้ำ6พรรคร่วมจับกันแน่นขณะที่เพื่อไทยทวิตย้ำอีกครั้งไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคอันดับหนึ่งเราจะโหวตพิธาเป็นนายก วันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกระแสข่าวลือว่าพรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกลผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอว่า ไม่เป็นเรื่องจริงพร้อมเห็นใจพรรคเพื่อไทยและเรียกร้องให้เกียรติพรรคเพื่อไทยด้วย ผมเชื่ออย่างนี้ว่าทั้งพรรคเพื่อไทยก้าวไกลไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยประชาชาติและเป็นธรรม เราจับมือกันแน่นมันเป็นความท้าทายที่จะมีกระแส หรือสมมติฐานที่จะทำให้มือที่เราจับไว้มันหลุดออกจากกันและเราแตกกันซึ่งผมยืนยันว่าไม่มีนายวิโรจน์กล่าว นายวิโรจน์กล่าวถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านเดิมว่าเราทำงานร่วมกันมามีทั้งเห็นด้วยเห็นต่างทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ตนยืนยันว่าก่อนที่ตนจะมาอยู่ก้าวไกลตนเป็น voter ของไทยรักไทยและเพื่อไทย ได้เชื่อมั่นในความเป็นสถาบันการเมืองของเพื่อไทยมากๆยืนยันว่าไม่มีรากแห่งความจริงตอนนี้เหนียวแน่นและมีอุดมการณ์จุดยืนที่ร่วมกัน มันไม่มีหลักคิดอะไรเลยว่าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลแข่งมันไม่มีหลักฐานอะไร มันมีแต่สมมติฐานในเชิงลบซึ่งมันไม่มีความเป็นธรรมกับพรรคเพื่อไทยจริงๆนะ ผมก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้กำลังใจเพื่อไทย อย่างน้อยๆผมเชื่อใจเพื่อไทยและเพื่อนจากก้าวไกลทุกคนก็เชื่อใจเพื่อไทยนายวิโรจน์กล่าว ขณะที่ Twitter ของเพื่อไทยเมื่อเวลา 12:50 น.ที่ผ่านมาทวิตแถลงการของพรรคเพื่อไทยที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาอีกครั้งว่า ไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคอันดับหนึ่ง เราจะโหวตพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีรวมทั้งทวิตบทสัมภาษณ์ที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์รายการมุมการเมืองทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมา จากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาการที่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยได้คะแนนเสียงมาเกิน300เสียงก็เห็นชัดว่าเขามุ่งหวังให้ฝ่ายประชาธิปไตยได้เป็นรัฐบาลและที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรีก็ควรจะเป็นไปตามเจตนารมณ์ของประชาชน หัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่า รัฐบาลที่เข้มแข็งมี 300 ถึง 310 คนก็ได้ ก็ทำให้นโยบายขับเคลื่อนราบรื่นได้ แต่ด้วยกลไกรัฐธรรมนูญที่บิดเบี้ยวมันจึงทำให้มีตัวเลข 376 ซึ่งต้องเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนด้วยเสียง 376 เสียงขึ้นไปก่อน จากนั้นนายกรัฐมนตรีจึงจะมาจัดรัฐบาลอีกทั้งเมื่อประชาชนได้ลงฉันทามติเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตยมาแล้วสวก็ควรดำเนินการตามฉันทามติของประชาชนเพราะแม้สวจะมาจากการแต่งตั้งแต่ก็ต้องฟังเสียงของประชาชนด้วยวันนี้เรายึดมั่นหลักการชัดเจนว่าเราสนับสนุนพรรคลำดับหนึ่ง ในการจัดตั้งรัฐบาล เราจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้เขาพยายามถึงที่สุดหากมีเงื่อนไขอะไรไม่ได้เราก็ต้องมาช่วยกันแก้พร้อมร้องขอให้สวได้โปรดยอมรับเสียงข้างมากเพื่อสามารถจัดตั้งรัฐบาลและไม่นำไปสู่จุดอับทางการเมืองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ